สวัสดีครับน้านาย family ครับผมสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านครับผมวันนี้ที่รอคอยครับผมวันนี้ที่รอคอยหลังจากที่รอคอยมานานหลายสัปดาห์ครับตั้งแต่งานบวชหน้าช้าง นะฮะเป็นต้นมาจนถึงตอนนี้
ไม่ไม่รู้ ใส่เขายังไปถอนตะไคร้ออก
สงสัยว่ามีคนไปถอนตะไคร้ออกแล้วนะครับ
ที่เขาปักไว้บนไว้
ได้
สลับหัวเป็นหางอะ
อันนี้หนักเลยครับวันนี้หนักมากเลยครับ
หนักวันนี้วันที่10เป็นวันเกิดด้วย
วันนี้วันที่10วันที่10วันเกิดของเฮียหมูครับผม
ได้ฝนตกมาเลย
แล้วฝนตกมาเลยครับนี่โอ้ดีใจจังเลยครับ นี่ฮะ โอ้ เย้มาเลยมาเลย
เอารถจอดได้ไหมนี่
รถไม่รู้จอดไว้นู่น อ้าว ตกหนักตกหนักครับหนักครับ หนักมากเลยครับวันนี้ที่รอคอยครับโอ้ย
ร่วงให้
เอามาเลยท่วมเลยครับแต่ท่วมแน่นอนเอามาเลยท่วมเลย
อะไร
อะไรท่วมเลย
ไม่ว่าอะไรเสียงอะไรโอ้
โอ้โห ลานแสดงของเราท่วมหรือเปล่าลูกหมู ลานแสดงของเราท่วมเปล่า โอ้ ขอแสดงความดีใจ ขอแสดงความยินดีกับหมู่บ้านช้างเราด้วยครับ ตั้งแต่วันที่22เดือนพฤษภาที่ผ่านมาครับจนถึงวันนี้ครับตกมาเต็มคาราเบลเลยครับแบบสะใจครับ น้ำก็ไหลเข้ามา มาแล้วนะ หนักครับตกหนักครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับวันนี้ฝนตกเป็นไงบ้างครับ
มาก จะได้ถึงเรื่องพวกข้าวตายแบบนี้
จะได้สดชื่นใช่ไหมครับ ยงหญ้าเนี่ยจะได้เขียว
ว่า เขา
ข้าวที่เราหว่านไว้ก็จะ ได้น้ำแล้ว
รู้ตัวขึ้นเลย
แต่ฟื้นแน่นอนเนาะข้าวเนี่ย หว่านไปตั้งนานแล้วครับ อาทิตย์กว่าแล้ว วันนี้แหละได้น้ำแบบเต็มๆ น้ำไหลมาในลานแสดงครับ ถ้าตกหนักก็ธรรมดาแหละ มันตกหนักก็แบบนี้แหละถ้ามัน ตกปล่อยๆก็ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ ก็ ไม่เป็นไร แอร์จอบเคลียร์แล้วหรือหมูเคลียร์ล่องไว้นะ ล่องนี่ มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวทำ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เคลียร์ล่อง เคลียร์ล่อง หนัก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  เมื่อตะกี้กับว่าไปเอารถยนต์จอดไว้นู่นครับฝาลงนะครับเมื่อตะกี้ฝาลงเปรี้ยงเลยครับเลยไม่ได้ไปเอาเลยครับผมตกใจหมดเลยเดินไปถึงนู่นแล้วครับ เดินไปถึงนี่แล้วฝาลงตรงนั้นฮะหลังต้นไม้ต้นใหญ่ที่นายจอดรถไว้ครับจอดรถไว้ข้างล่าง ไม่เคลียร์ประเด็น เคลียร์ไหนล่ะ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน รองเท้าแล้ว ไม่ให้โกนไม่ให้โกนร้อง จัดระเบียบ ฝ่าเท้าก่อน ไปแล้วไปแล้ว
โอ้น้ำมันไม่ออก
น้ำมาล้น
มันไม่ออก
ไม่ออก
ไปฝั่งนู้นต่อ ไปฝั่งนู้นต่อ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น เปียกนะฝั่งนู้น โอ้เปียกโอ้เปียก ก็เริ่มซาซาแล้ว แต่ก็ยังตกอยู่นะครับแต่ไม่หนักเหมือนเมื่อตะกี้ฮะตอนนี้ก็เริ่ม ซาซาแล้ว เอาเฮียก็ไปกลฝั่งนี้ กลร้องกลร้อง ไม่ให้กลไม่ให้กล ไม่ให้กลร้อง ต้องขุดร่องไว้นะตอนนี้จะท่วมแล้วครับ ไปแล้ว นะก็ ทำให้น้ำมันไหลสะดวกขึ้นนะครับผมไหลไปทางพูนลงท่อ ลงท่อ ระบายน้ำไปครับ ครับก็ฝนตกเรียบร้อยแล้วครับผม ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ มีพลังขึ้นเยอะครับผม หลังจากที่ร้อนมาหลายวันนะครับ ร้อนแล้วก็ลมไปหลายวันก็ ทำให้เรา สุขภาพจิต สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมร้อนก็หงุดหงิดง่ายนะครับ แล้วก็ สุขภาพร่างกายก็มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับร้อนๆเนาะอบอ้าวหลับไม่ค่อยเต็มตื่นเท่าไหร่ครับผมครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมครับก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็คอยติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวเฮียหมูจัดการไปครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เริ่มซาแล้วเริ่มซา